สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มทุกท่านครับ วันนี้ ซันดาฟาร์มก็มีเรื่องอยากจะมา พูดคุยสนทนากับพี่น้อง เอฟ ซี เกี่ยวกับเรื่อง อ่าการปลดล็อกการปลดล็อกส่งแม่พันธุ์ออกไปต่างประเทศนะครับ ระยะนี้ก็มีทั้งคนที่ แสดงความเห็นด้วย นะครับแสดงความเห็นด้วยว่าสมควรแล้วเพราะว่าเมืองไทยเราไม่มีการส่งออก วัวควายนะครับไปต่างประเทศนานแล้ว ตามถูกต้องที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็จะมีบ้างก็จะเป็นพวกผิดกฎหมายคือจูงข้ามแม่น้ำโขงไปจูงข้ามชายแดนไปอะไรประมาณนั้นนะครับจูงข้ามแม่น้ำเมเมวดี ก็ ถือว่า หรือจูงข้ามทางอรัญประเทศนะก็ถือว่ามันผิดกฎหมายแต่ตอนนี้กรมปศุสัตว์ออก ประกาศมาว่าให้ส่งออกได้ถูกต้องตามกฎหมายแจ้งไปที่ด่านปศุสัตว์ปศุสัตว์ทุกด่านว่าไม่ต้องอ่าไม่ต้องมีไม่ต้องจับไม่ต้องปรับอะไรต่างๆนะครับก็ บางคนบางท่านก็เห็นด้วยนะครับบางคนบางท่านดีใจว่ามันทำให้เศรษฐกิจวัวควายบ้านเราฟื้นตัวแล้วก็ ภาวะตลาด กระตุ้นได้ดีมากนะครับมีการซื้อขายกันช่วงอาทิตย์แรกนี่ก็ซื้อขายกันเป็นหลักแสนตัวแล้วนะครับวัวส่งวัวควายออกไปเยอะแยะมากมาย แต่บางคนบางท่านก็แสดงความกังวล นะฮะกังวลว่า อ่า ก็คงจะแค่อีกสองปีที่เขามาซื้อ นะครับถ้าเขามาซื้อก็แค่อีกสองปี แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปผลิตเองบ้านเขาเขาก็ไม่กลับมาซื้ออีก ผม งงใจเหลือเกินนะครับพี่น้องงงใจเหลือเกินว่าทำไม ถึงกล้าคิดได้นะครับแต่ก็เรื่องการคิดมันก็เป็นประชาธิปไตยของแต่ละบุคคลมันสามารถแสดงความคิดเห็นได้ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเองไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยกับความคิดที่ว่า ที่ไม่จะไม่ให้ส่งออกอีกนะครับโอ้โหกว่าเราจะ ได้เห็นการปลดล็อก ผมเฝ้ารอมา ยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับยี่สิบกว่าปีแล้วผมผลิตภัณฑ์สัตว์ดีๆมาผมก็อยากจะขายได้ราคาอยากจะขายให้กับคนที่เขาเอาไปพัฒนาต่อจริงๆ สรุปแล้วที่ผ่านมาผมขายไปก็ได้ราคาที่ไม่ ไม่เหมาะสมแต่ความจำเป็นที่ผมจะต้องขายมีผมจำเป็นจะต้องใช้เงินนะราคาที่ขายไปก็ไม่เหมาะสมในที่สุดเขาก็ไม่ได้เอาไปพัฒนาแบบจริงจังเพราะเขาซื้อไปในราคาที่ถูก นะฮะเขาไปเลี้ยงปีสองปีพอได้ลูกเขาเบื่อแล้วเขาก็ขายไปเชือด ขายไปแบบขาดอ่าสมมุติว่าซื้อไปห้าหมื่น นะครับเขาซื้อคู่แม่ลูกไปอ่าตั้งท้องไปห้าหมื่นเขาไปเลี้ยงสองสามสองปีสามปีได้ลูกสองตัว เขาถือว่าเขาได้ลูกมาเป็นกำไรแล้วเขาก็ขายแม่พันธุ์ทิ้งไปนะนะคะ สองหมื่นสามหมื่นก็ถือว่าเขาได้ลูกยืนแทนแล้วเขามีกำไรแล้ว นะฮะหรือบางคนขายลูกไปห้าหกหมื่นแล้วขายแม่ทิ้งไปนะเสียดายนะครับบางทีสัตว์มันจะออกลูกได้ตั้งเยอะแยะนะฮะเนี่ยครับก็ เกิดจากการที่ความน้อยเนื้อต่ำใจที่โอ้โหเราพัฒนาสินค้าดีๆไปแล้วกลับเอาของเราไปขายทิ้งขายขว้าง นะฮะแต่ถ้าส่งออกนอกประเทศได้เนี่ยโอ้โหผมดีใจมากครับพี่น้องพี่น้องไม่ต้องกลัวหรอกครับว่า เขาจะไม่กลับมาซื้อเราอีก เราผลิตสินค้าดีๆครับเขามีแต่อยากจะเพิ่มอยากจะผลิตอยากจะได้แม่พันธุ์เขาซื้อไปสองปีเขาก็ไปได้ลูกลูกก็ถ้าเกิดไปได้ตัวผู้ก็ยังไม่ได้ถ้าเกิดไปได้ตัวเมีย สองปีจะไปได้อะไรอะครับมันต้องสามสี่ปีสองปีเขาถึงจะได้ลูกได้สมมุติว่าได้ลูกตัวเมียเอาไปเลี้ยงปีแรก นะครับเอาไปเลี้ยงปีแรกได้ลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียก็ต้องใช้เวลาอีกสามปีถึงจะคลอดลูกนะครับ ต้องใช้เวลาอีกสามปีสามปีกว่าถึงจะคลอดลูก มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นพี่น้องครับ มันไม่ได้ง่ายถึงขนาดว่าโอ้โหเอาไปแล้วสองปีเขาจะไม่กลับมาซื้อมันจะออกลูกยังไม่ใช่ออกลูกอย่างหมูนี่ครับออกทิ้งคลอกละสิบตัวสิบห้าตัวอันนี้แหมปีหนึ่งจะออกสักตัวหนึ่งก็ยากออกมาบางทีตายบางทีโน่นนี่นั่นเสียชีวิตโอ้บางทีก็ไม่สมบูรณ์ไม่สวยอีก พัฒนาวัวควายไม่ใช่พัฒนาง่ายครับพี่น้องอย่าใจแคบเลย นะฮะอย่าใจแคบเลยเราแบ่งปันเข้าไปเขาก็เอาไปพัฒนาดีๆเขาไปพัฒนาขายได้กำไรกำไรเขาก็กลับมาซื้ออีกวัวควายมันมีเจ็บป่วยล้มตาย นะครับ พี่น้องครับเมืองไทยเราเนี่ยเป็น เป็นเสียดุลการค้ากับต่างประเทศสหรัฐประเทศมาอเมริกาบ้างออสเตรเลียบ้างอ่าหลายๆประเทศที่เราไปนำแม่แม่สัตว์เขามานะครับไปนำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามา ยี่สิบสามสิบปีแล้วครับพี่น้องที่เรานำวัวบราหมันเลือดร้อยเข้ามา สิบกว่าปีแล้วครับที่เราไปนำอ่ายี่สิบปีได้แล้วครับที่เราไปนำชาโลเล่เลือดร้อยเข้ามา เป็นยังไงครับตอนนี้ชาโลเล่เลือดร้อยเต็มประเทศไทยแล้วเหรอครับ วัวบราหมันเลือดร้อยเต็มประเทศไทยแล้วเหรอครับ อ่า บางคนบางท่านบอกว่าโอ้โหตอนแรกคู่แม่ลูกเป็นล้านล้านเดี๋ยวนี้ขายได้ได้หลักสามแสนโอ้โหเราจะแม่คุณเลย ขายได้ขนาดนั้นก็เอาเอามือยองท่วมหัวแล้วครับ วัวควายต้นทุนมันตัวหนึ่ง เราคิดว่าปีหนึ่งมันกินมันกินแค่ประมาณไม่เกินห้าพันบาท ถึงแปดพันบาทต่อปี ขายลูกมันนะครับลูกมันโตๆแล้วขายได้เป็นหลักแสนเนี่ยกำไรเท่าไหร่แล้วครับพ่อคุณแม่คุณทั้งหลาย นะฮะกำไรเท่าไหร่แล้วเอาให้น้ำเชื้อด้วยอะไรด้วยข้ามเพศแยกเพศอะไรเอาให้หมื่นสองหมื่นให้สามหมื่นเลยต้นทุนผลิตเอาให้ห้าหมื่นเลยขายได้แสนหนึ่งกำไรห้าหมื่น ไม่ดีอีกแล้วครับหรือยังจะเอาล้านหนึ่งอีก demand supply มันไม่เท่ากันมันก็ต้องแพงอะครับ ผมไม่เถียงเมื่อก่อนท่านขายได้ไปคู่ละเป็นล้านแต่เดี๋ยวนี้มันก็ต้องมากขึ้นสิครับปีมันผ่านไปนี่ครับมันจะให้อ่าเป็นล้านอยู่เหมือนเดิมได้ยังไงครับทุกคนก็ผลิตนะ ผลิตแล้วขายได้ผลิตแล้วมีลูกค้าเป็นที่พอใจพอแล้วครับ นะเป็นที่พอใจต่อไปเนี่ยครับคนไทยเนี่ยนะครับก็ที่คนไหนที่มีฟาร์มเลี้ยงอยู่นานๆเนี่ยชื่อเสียงก็จะ กระจรกระจายเข้าไป คนต่างชาติก็จะรู้จักพอเขารู้จักเขาก็จะมาหาโดยตรง เขาจะไม่ไปหาแล้วครับตลาดนัดทุกวันนี้เขาไม่รู้จะไปหาที่ไหนเขาก็ไปซื้อตลาดนัดก่อนเขาก็ไปซื้อตามในห้อยก่อนต่อไปนะครับฟาร์มใหญ่ๆฟาร์มที่มีชื่อเสียงฟาร์มที่พัฒนาแบบจริงจังอืมพัฒนาวัวควายเข้าสู่ตลาดมีแต่ตัวสวยๆงามๆเดี๋ยวคนต่างชาติก็ต้องมาหาท่านครับคนต่างชาติเขาก็ไม่ได้ว่า หูหนาตาบื้อไปหมดครับเขาก็เสาะแสวงหาเหมือนกัน เดี๋ยวนี้มันเป็นยุคของ อ่าไอไอทีนะมันเป็นยุคของ YouTube มันเป็นยุคของ Facebook อ่าไม่มีใครไม่รู้จักหรอกกันหรอกครับเนี่ยผมเองเนี่ยทุกวันนี้ความเล็กๆกระจอกกระจอกคนลาวก็รู้จักคนพม่าคนเวียดนามก็รู้จักนะครับเพราะว่าผมก็ถ่ายรูปควายผมลงไปทุกวันนะโปรโมททุกวันเขาเห็นเขาถูกใจเขาก็ติดต่อมา พี่น้องไม่ต้องไปกลัวหรอกครับไม่ต้องไปกังวลหรอก นะฮะแม่โวกฎหมายเพิ่งออกมาได้เป็นอาทิตย์เดียวค้านกันจังเลยค้านเหมือนก็กลัวว่าคนอื่นจะเจริญจะรวยตัวเองมีปัญญาทำหรือเปล่าไอ้คนที่มาค้านนะครับผมอยากจะรู้ว่ามีปัญญาผลิตวัวผลิตควายเหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่าหรือตัวเองยังเลี้ยงไทยจีปออยู่ ไทยจีปอก็ผลิตให้เป็นไทยจีปอครับให้ผลิตเป็นไทยเลือดร้อยจริงๆขายดีเป็นเทน้ำเททิ้งเหมือนกัน นะครับทำให้จริงเถอะไม่ใช่ว่าไทยจีปอไม่ดีไทยกระโดนไม่ดีนะ ไทยกระโดนพักหลังเนี่ยครับมาตีตลาดขายดีกว่าวัวไทยหรือวัวบรามันเลือดร้อยอีกผมจะบอกให้ขายดีกว่าชาโลเล่อีกสังเกตไหมครับตลาดวัวไทยกระโดนวัวไทยแท้กลับขายดีมันยังมีคนนิยมนะครับมันยังมีวัวลานแท้ที่เขาเล่นกันมีวัวชนแท้ที่เขานิยมกัน ทำอะไรทำให้จริงเถอะครับทำให้พัฒนาให้มันถึงเถอะครับมันไปได้หมดแม้แต่คนทำเกษตรภาคง่ายๆเลี้ยงกุ้งฝอยเขายังขายได้ร่ำรวยเป็นร่ำเป็นสันเลย นะครับ ขนาดปลาออกลูกทิ้งเป็นร้อยๆนะมันยังไม่มีปัญญาจะไม่มีปัญญาจะผลิตมาขายกันเลยครับเห็นหมดประเทศกันไปแล้วอะปลาบางชนิดหมดกันไปแล้วท่านไปกลัวอะไรครับกับวัวควายออกลูกตัวเดียวปีละตัว เผลอๆสามปีตัวสองตัวเผลอๆสี่ปีตัวเดียวก็ยังมีบางคนเลี้ยงไม่เป็นนะ ท่านกลัวอะไรครับท่านกลัวอะไรทำไมท่านไม่คิดพัฒนาสินค้าล่ะครับ ผมเนี่ยดีใจมากครับผมตอบกับพี่น้องตรงๆดีใจออกนอกหน้าเลยด้วยที่ว่ากระทรวง กรมปศุสัตว์นะครับปลดล็อกตัวเนี้ย ผมมีแรงผลิตเลยครับผมมีแรงใจขึ้นมากมายนะครับทั้งๆที่ผมเองเป็นนักพัฒนาที่ไม่เคยหยุดยั้งพัฒนา ผมพัฒนาได้คืบผมก็เอาคืบได้ศอกผมก็เอาศอกนะครับไม่ใช่ว่าผมจะฝันเฟื่องสติเลอะเลือนไม่ใช่ ผมพัฒนาของไปเรื่อยๆแต่ผมไม่ได้หยุดพัฒนา นะครับไอ้ประเภทที่ว่าพ่อทับลูกลูกทับพี่ทับน้องผมไม่เอาเด็ดขาด ผมเปลี่ยนพ่อพันธุ์ผมดูของผมผมผสมเทียม ทำทุกอย่างนะครับดูแลสุขภาพสัตว์ให้ดีทำแล้วก็สอนลูกศิษย์ให้ทำตามสอนศิษย์ที่มาเรียนกับผมให้ทำตามนะพวกเรา มุ่งมั่นในการทำอาชีพปศุสัตว์เพราะว่าผมเองผมไม่มีความคิดว่าอาชีพอื่นมันจะ รุ่งเรืองได้เท่าการทำอาชีพปศุสัตว์เพราะเรามีความชำนาญการในเรื่องนี้นะครับผมชำนาญการในเรื่องทำปศุสัตว์ พี่น้องครับอะไรที่มันจะเจริญปล่อยให้มันเจริญไปเถอะอย่าไปขัดขวางความเจริญเลย ในการที่พี่น้องออกความคิดเห็นนะมันเป็นเรื่องไม่ผิดหรอกครับนะฮะเป็นเรื่องไม่ผิดแสดงความคิดเห็นนะได้ครับมันท่านแสดงความคิดเห็นในหน้าเฟซของท่านท่านไม่ได้ผิดอะไรหรอกเพียงแต่ว่า ผม ไม่เห็นด้วยผมก็เลยออกมาพูดในในในแง่มุมของผมนะครับผมไม่ได้ว่าท่านนะครับผมไม่ได้ว่าท่านเป็นคนไม่ดีท่านมาเอ่อไม่เห็นด้วยคือคนไม่เห็นด้วยไม่ใช่คนผิดนะครับคนไม่เห็นด้วยเป็นคนที่เขาก็มีความคิดของเขาแต่ผมเองผมเห็นว่าการส่งออกเป็นเรื่องที่ดี เราจะได้ไม่หยุดนิ่งเราจะได้ไม่เลี้ยงสัตว์แบบเช้าชามเย็นชาม เราจะได้ไม่เลี้ยงแบบปล่อยปละละเลยปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเราจะได้หันมาพัฒนาสินค้าทรัพย์สินของเรา นะครับพี่น้องครับสู้ต่อไป ลุยกันครับพัฒนาสัตว์เลี้ยงให้มัน ถึงเป้าหมาย นะครับทำให้มันเป็นเกรดพรีเมียมทำให้มันทะลุเป้าทำให้มันเป็นเลือดร้อยทำให้มันเป็นของดีให้ได้เพราะว่าเราจะขายสินค้าที่ไม่ดีให้ลูกค้าได้ไม่กี่ครั้งหรอกครับ ไม่เกินครั้งไม่เกินครั้งสองครั้งเขารู้ทันเขาก็ไม่เอาแล้วแต่ถ้าสินค้าเราดีเราขายได้ตลอดชีวิตครับสวัสดีครับ